เป็นไง อันนี้
อันนี้แรงต้ากว่าเดิม
อ่ามันจะมีความพิษก็คือมันจะเขียวพิษก็ปกติ อย่างเช่นนะครับดูนะดูต้นมะพร้าวต้นมะม่วงบ่อบาดาลที่ผมเจาะเนี่ยนะครับจะห่างจากประปาหมู่บ้านเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรที่ที่เห็นครับแทงแทง ประปาหมู่บ้านนะครับ เป็นการนมมะนาวสองแล้วก็ที่เหลืออีกเก้าเป็น
มันไม่เสียเปล่าประโยชน์ แล้วเราเก็บกักน้ำได้
บ่ออันนี้เจาะเมื่อไหร่นะ
ประมาณสักสองเดือนที่แล้วครับความลึกนี่อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรห่างจากประปาหมู่บ้านสักเนี่ยที่เห็นเห็นอยู่ประมาณสักสองร้อยเมตรอันนี้แตกต่างก็คือมันรสชาติมันเหมือนโซดา ทางสีเนี่ยมาบอกว่าเอ๊ะผู้พันเฮ้ยน้ำทำไมเหมือนโซดาจริงเลยแล้วผมก็เลยมาชิมดู เอาเองเดี๋ยวเอาละ
เอาไปแล้ว
เราชิมสิ
เป็นยังไง
รสชาติเหมือนโซดาแหละเหมือนกันเลยเหมือนเรากินโซดาในขวดละ
มันไม่เป็นไรแน่นะ
แล้วเอาสเปนผมเป็นวันแรกแล้วครับ ผมลงลงวันแรกลองก่อนเขาเลยครับ
กินหลังหมดเลย
มันคล้ายๆซาซ่าเหมือนโซดาเหมือนกัน
ถ้ารองนายกอบตนาเชิงนะครับพี่สมควรอ่าเราพี่ลองชิมดิ
เอาลองชิมดูเนาะ
อ่าเป็นอะไรได้เป็นข้อไหม
เหมือนมันเหมือนเลย
เออเออเราบอกรสชาติมันเป็น
มันมันจืดเนาะมันจืดจืดแต่มันซ่าซ่า
ถ้าน้ำใส่เนี่ย รสชาติของโซดาจะน้อยตอนเช้านะพี่มาลองแล้วรสชาติมันจะมีโซดานิดๆอ่าแต่พอใส่เข้ามาเนี่ยพอเริ่มน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ยโซดามันจะแรง เนี่ย
ก่อนนี่จะกินแบบนี้ เปื่อนๆบ้างอะไรบ้าง
ลองลองชิม
มาเยอะเลยเนี่ย
เป็นไง อันนี้
อันนี้แรงต้ากว่าเดิม
คือยิ่งขุนยิ่งซ่า
ครับยิ่งขุนยิ่งซ่า
กินแก๊สกินโคนตมมีไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแค่มีรสชาติไส้
เหมือนโซดา ก็เหมือนโซดาไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรซ่าติดลิ้นซ่านะเหมือนเรากินโซดาเหมือนกันเลยวันแรกผมมันสามอาทิตย์
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ